สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับนุ่นนะคะสวนขวัญข้าวค่ะ วันนี้นุ่นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมอโกลนีมา ตัวนี้ วันนี้นุ่นจะพามาชมต้นช้างแดงนะคะ นี่ช้างแดงรอบนี้นุ่นได้มาลายสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้มีไม่เยอะนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ นี่ นี่เหลืออยู่ห้ากระถางสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบของช้างแดงกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ลักษณะใบของช้างแดงนะคะ จะเป็นใบแหลมๆแบบนี้นะคะ ขอบใบจะเป็นสีเขียวค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีสีแดงเข้มปนสีชมพูแบบนี้นะคะ ลายแบบนี้นุ่นไม่ค่อยเจอนะคะ นุ่นเพิ่งได้มารอบนี้รอบแรกเลยนะคะ ลายแบบนี้นะคะ ลักษณะลำต้นนะคะของเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ อมขาวแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ นี่แต่ละใบของเขานะคะ ก็จะมีสีแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง เช่นต้นนี้นะคะ ใบด้านล่างนะคะ ของเขาจะเป็นเขียว เขียวเกือบหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีลายแดงจุดนิดหน่อยค่ะ ส่วนใบถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มมีนะคะ สีแดงๆปนมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีแต่ละใบเนี่ยค่ะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้นะคะ นี่ ใบนี้ก็จะแดงแป๊ดแบบนี้นะคะ แต่ละใบจะมีความสวยแตกต่างกันไปนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ปลูกกับวัสดุปลูกที่เป็นมะพร้าวสับนะคะ หรือใบก้ามปูหมักนะคะ ผสมกันได้ นำมะพร้าวสับไปแช่น้ำหนึ่งคืนนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำมาปลูกได้เลยนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ นุ่นแนะนำใส่ปุ๋ยออสโมโคสหรือเทอร์โมโคสนะคะ จริงๆใส่ได้สามเดือนหนึ่งครั้ง แต่ว่านุ่นแนะนำเป็นประมาณสองเดือนครั้งก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ลองทักมาหานุ่นได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะมาไล่ทีละตัวให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะคะ นี่ สวยมาก สีตัวนี้ก็จะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ นี่แบบนี้เลย ตัวนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ต้นแข็งแรงนะคะ นุ่นเปลี่ยนกระถางให้ น้องปกติเป็นกระถางดำ นุ่นเปลี่ยนใส่กระถางขาวให้แล้วนะคะ นี่ กระถางที่หนึ่งนะคะ นี่ต่อมากระถางที่สองค่ะ นี่นะคะ กระถางที่สองสวยมาก ดูลักษณะใบของกระถางที่สองนะคะ ใบเก่าของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเขียวมากแบบนี้นะคะ ไล่ระดับขึ้นมาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วใบใหม่ของเขาก็จะเป็นสีแป๊ดๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะคะ กระถางที่สองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกระถางที่สามนะคะ นี่ตัวนี้ลายสวยมากๆเลย นี่นุ่นชอบตรงที่เขาเป็นสีชมพูเข้มปนสีอ่อนแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีขอบใบสีเขียวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สามนะคะนี่สวยนะฟอร์มต้นนี้สวยมากน่าเชียร์มาก นี่ต่อมาต้นที่สี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของต้นที่สี่กัน ต้นที่สี่นะคะ ก็เหมือนจะเป็น เขียวเกือบทั้งใบแบบนี้เลย ส่วนใบใหม่มา ก็จะเป็นแดงเกือบทั้งใบแบบนี้เลยค่ะ ใบด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเขียวครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นสีชมพูครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใบนี้ก็แดงแป๊ดแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่สี่นะคะ ต่อมาตัวต้นที่ห้านะคะ นี่กระถางที่ห้าก็จะเป็นฟอร์มสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะ ใบด้านล่างของเขานะคะ จะเป็นใบเขียวแบบนี้เลย เกือบครึ่งใบนะคะ แล้วก็จะมีตรงกลางเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะ แล้วใบนี้นะคะ จะเป็น นี่ค่ะ แดงแบบนี้แล้วก็จะมีเขียวขอบๆแบบนี้นะคะ ส่วนใบใหม่ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีแดงเกือบครึ่งใบแบบนี้ค่ะ จุดเด่นก็อยู่ตรงใบนี่แหละค่ะ จะเป็นสีชมพูอมเข้ม แล้วก็จะเป็นสีชมพูอ่อนไล่ๆกันนะคะ ปกติเราจะเห็น ช้างแดงใช่ไหมคะ เป็นสีใบประมาณนี้ทั้งหมดเนาะ แต่ตัวนี้นุ่นเน้นแบบเขียวๆออกมานะคะ ตัวนี้เป็นกระถางที่ห้านะคะ ตอนนี้นุ่นมีอยู่วางห้ากระถางนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาสอบถามดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้ราคากระถางละสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่ค่ะ มีจำนวนจำกัดนะ นี่ค่ะ หรือว่าสนใจต้นไม้อื่นๆลองทัก หรือโทรมาสอบถามนุ่นได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาดูคร่าวๆเนาะแบบนี้เลยว่า อยากได้ต้นไหนนะคะ สามารถแคปหรือโทรมาสอบถามได้นะ นุ่นอาจจะไล่ให้ได้ไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี ไม้ธรรมดาของเรานะคะ ตัวนี้นี่ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นเฮงเฮงเฮงฟอร์มกอนะคะ นี่หนึ่งกระถางก็จะมี สองถึงสามต้นฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ หรือจะเป็นตัวนี้ก็มีค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นไม้ฝั่งนู้นก็มีนะคะ มีอย่างเป็นไม้สะสมก็มีนะคะ ตัวนี้ ลักษณะใบสีแดงแป๊ดแบบนี้ก็มี หรือจะเป็นไม้กลายแบบนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาทำคลิปแต่ละ คลิปให้นะคะ แต่ละต้นเรานุ่นจะได้อธิบายลักษณะวิธีเลี้ยงและก็วิธีปลูกให้พี่ๆได้รู้นะคะ นี่ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สงสัยวิธีการเลี้ยงหรือทำยังไง ให้เขาสวยนะคะ ลอง อ่ามาติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะลงให้ อี พี หน้านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปเดินชมเนาะ นี่เดินชมก่อน เดี๋ยว อี พี หน้านุ่นมา ไล่ให้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นช้างแดงนะคะ ช้างแดงรอบนี้นะคะ สวยมากๆเลย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติช้างแดงเราก็จะเจอ จะเจอกันเป็นสีแบบนี้เนาะ นี่จะสีแบบชมพูแบบนี้เลย ถ้าเป็นสีลายแบบนี้ก็จะไม่ค่อยเจอนะคะ ตัวนี้ไปคัดมาเนาะ ได้แค่ไม่กี่กระถางเองนี่นะ เนี่ยปกติเขาจะเป็นแดงแป๊ดแบบนี้เลยค่ะ นี่ นะคะ แล้วก็จะมีไม้แบบไม้กลายตัวนี้ก็จะเป็นสุขสมใจปองกายอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นลูกเบนะคะ นี่ค่ะ ช้างแดงนะคะ ราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวัสดีนะคะ พี่ๆที่เข้ามารับชมนะ นี่ก็จะมีไม้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูเผื่อพี่ๆอยากดูต้นไหนก็ลองโทรมาสอบถามนุ่นนะคะนุ่นบางทีนุ่นอาจจะไม่ได้ไล่ราคาให้เนาะ อืม นี่ตัวนี้ก็สวย มีโฟเซนกลายก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกรวยลาบแล้วก็อัญมณี แล้วก็เป็น ตัวนี้รวยโชคนะคะฟอร์มใหญ่ๆใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ